สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเปิดกรุกระเป๋านะคะ ที่ใช้บ่อยๆช่วงนี้หรือใบที่มันสามารถอยู่ที่คอนโดมดได้ช่วงนี้นะคะอันตอนนี้อันใบที่ใช้ประจำจะเป็น gucci รุ่นนี้นะคะ คือ เราส่องมานานแล้วตั้งแต่ต้องบอกว่า gucci ที่ เขาเหมือน rebrand ขึ้นมาใหม่ใช่ป่ะเหมือนแบบเหมือนทำแบรนด์ออกมาใหม่แล้วมันแบบเฮ้ยมันดีมากๆเลยนะ มันปังมากเลยในการ ออกแบบกระเป๋ารองเท้าหรือใดๆออกมานี่คือแบบเหมือนลบภาพเก่าออกไปเลยแล้ว ความหูไม้อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ มันเป็นเหมือน signature ของ gucci เขาอะนะคะว่าเฮ้ยถ้ามีหูเนี้ยมันก็คือ gucci เนี่ยแหละแล้วก็จริงๆมดอยากได้กระเป๋าสีดำที่ขนาดใหญ่ ขนาดแบบโอเคในการที่แบบเราจะใส่ของที่ มากมาย อันนี้เดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกันนะ มีแพมเพิร์สลูกด้วย คือใส่กล้องได้ ใส่มือถือได้ ใส่เครื่องสำอางได้ ใส่แพมเพิร์ส ใส่ผ้าเปียกได้ อะไรต่างๆได้ และ มันเป็นแบบนี้ได้ และมันก็สามารถมีสาย แบบนี้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เลยเป็นอะไรที่แบบชอบ แล้วก็ใช้บ่อยมาก แล้วมันมดว่ามันเข้ากับการแต่งตัวได้หลายๆลุคของมดอะนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นใบนี้ สีดำเหมือนกัน อันนี้คือ โมนาคือเขาสะกดว่า MOYNAT แต่มันอ่านว่ามัวน่ะมัวน่ะ อะไรสักอย่างเงี้ย คือ มันเป็นเหมือนเป็น high brand ของฝรั่งเศสนะ แล้วก็ คือใบนี้ต้อง ถ้าใครนึกภาพใบนี้ว่า เอ้ย ใครถือก็คือชมพู่อารยานะคะ นางถือมาก่อนหน้านี้นานมากเลย นางมีแบบทุกๆไซส์เลยมั้ง อันนี้ไซส์เล็กสุดนะคะ อันนี้มดได้เป็นของขวัญมาแล้วแบบกรี๊ดมาก เพราะว่าส่องจะซื้ออยู่นานมากแล้วแบบ เฮ้ย ไม่ได้ซื้อสักที เฮ้ย สีไม่ได้อะไร สุดท้ายได้มาก็เลยแบบ อันนี้เป็นแบบพี่ที่รักเพื่อนที่รักเพื่อนสนิทให้มานะคะ ก็โอ้โหกรี๊ดมากเลยอ่ะโคเอเนี่ยส่องมาสักระยะแล้วเหมือนกัน แล้วก็เป็นคนที่ วิธีเปิดนะคะ มันชอบไอ้ตรงนี้ด้วย มันมีคืออะไรที่มันมี detail เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วจนแบบว่า เฮ้ย ตัวที่มีฉลุนี่แหละ มันช่างเข้ากันกับความรู้สึกว่า เราอะต้องมีฉลุ คือมันจะมีหลายแบบมาก มี two-tone มีอะไร two-tone ก็ชอบนะ แต่ว่า เฮ้ย อันนี้ละกันนะคะ ขณะ เวลาเมื่อเก็บกระเป๋ามันชอบเอากระดาษพวกนี้ยัดไว้นะคะ ให้มันตุงๆ เพราะไม่งั้นมันจะเสียทรงใช่ป่ะ อันนี้ก็คือใส่ได้แบบดีงาม คือถ้ามีเป็นกล้อง compact ยังไงเดียกล้องที่มันเป็นกล้องเล็กๆ ที่ไม่มีเลนส์อะที่ไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์หรือไม่ต้องอะไรอะก็ใส่เข้าไปได้นะคะ แล้วก็ใส่ไปงานได้ แล้วก็มีอะไรที่จำเป็นของเราอะมือถือแป้ง ลิปสติกอะไร พอดี อันนี้ถุงโชคดี ของโคเซตนะคะ ใบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแบบเห็นแล้วแบบอยากได้มากมันเป็นอย่างเงี้ยโชคดี คือดูว่ารู้สึกว่ามี story อะโชคดี lucky นะคะแล้วก็แบบ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยต้องได้ต้องมีอะแล้วก็ไปจองนะคะไปแบบเหมือน pre-order ก็คือจ่ายเงินไปก่อนจองก่อนแล้วก็เป็นเดือนนะกว่าจะได้มาแล้วได้มาก็ happy นะคือมันเป็นงานของแบรนด์คนไทยเราอะนะคะแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบเหมือนเป็นย่ำๆแบบใส่แค่เนี้ย อันนี้เป็นใบที่สำหรับออกงานจริงมดมี Dior 2 ใบสีชมพูนะคะจะเป็นใบใหญ่เป็น Lady Dior นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นใบเล็กใบเล็กเนี่ยเอามาไว้ด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาที่เราต้องไปงานแต่งงานงานอะไรที่มันแบบกระจุงกระจิ๋มที่ต้องแบบว่าแค่กระดาษซับมันลิปสติกนิดนึงแล้วก็ โทรศัพท์เราอะคือไม่ต้องมีอะไรเยอะอะก็จะเป็นแบบนี้ไปซึ่งมันว่ามันน่ารักดีแล้วตัวนี้ก็เหมือนกันมันก็จะมีสายเวลาเก็บมันก็จะเก็บเป็นแพ็คเงี้ยมันก็จะมีสายด้วยฉะนั้นมันก็สามารถที่จะเป็น ถือแบบคุณหนูได้แล้วก็ cross body ที่ดูแบบเฮลเฮลหน่อยก็ได้คือมันได้ความรู้สึก2ลุคในคราวเดียวนะคะเก๋มากคือแล้วมันมีแค่เนี้ยคือเอามือห้อยไปอย่างนี้นะคะแต่มดว่ามันเป็น accessory ที่แบบพกแล้วเก๋พกแล้วแบบไปงานหรือไปอะไรที่เป็นแบบงานที่มันดูแบบ ต้องมี detail นิดนึงอ่ะวิธีเปิดใช้ก็แค่นี้ อันนี้จะไว้ใส่พวกแบบกระจุกกระจิกที่แบบบางทีใส่เงินอะใส่เงินแบบว่าแบงก์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แค่นั้นเลยอะแล้วก็มีมือถือมีอะไรแค่นั้นจบ ทำอะไรไม่ได้เยอะนะคะอันนี้ชื่อว่าเดบิตองโอโกตูนะคะมันขายอยู่ที่ร้าน Fifth Season ที่สยามสแควร์วันซอย สยามสแควร์วันชั้น3มั้งคือเป็นร้านของเพื่อนนั่นเองคือแป้งนะคะแล้วก็ไปเห็นแล้วแบบว่าเฮ้ย ต้องโดนนะคะก็สอยมานี่ก็เป็นของโคเซตเหมือนกันนะคะใบนี้แบบใบสุดท้ายในประเทศไทยวันที่ไปซื้อคือแบบ เฮ้ยมีไหมคะแบบอยากได้มากจริงๆแล้วแบบมันมีสองสีใช่ป่ะเฮ้ยมันเหลือมันรอเรานะคะอันนี้ก็คือมารู้สึกว่าถ้าไปแค่นี้ ก็หรูๆได้คือถือไปแบบนี้หรือว่าถ้ามีสาย crossbody มันก็เป็นแนวลุยๆได้เหมือนกัน สังเกตมดชอบกระเป๋าที่มันทำได้2ฟังก์ชันเนาะคือใส่อะไรได้2ต่อและต้องมี detail ที่มันดูแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยชอบนะ อ่ะต่อมาอันนี้ชอบมาก น่าจะจำกันได้นะคะ Dolce & Gabbana อะไรที่มันเป็นลายอย่างเงี้ยโอ้ยชอบสุดๆนะอันนี้ซื้อที่สยามพารากอนนี่แหละแต่รอเขาเซลล์คือแบบไปส่องไปส่องไปส่องเดี๋ยวมันต้องเซลล์เดี๋ยวมันต้องเซลล์อันนี้รู้สึกว่าจะลด30หรือ 30% ไม่แน่ใจ30 30ถึง40ไม่ประมาณนี้ซึ่งพอคิดคำนวณดูแล้วคือเฮ้ยมันโอเคมันแบบราคามันรับได้เนี่ยคือไม่ต้องไปซื้อเมืองนอกมันก็ประมาณนั้นแล้วคืออันนี้จะเป็น2ฝั่งอย่างนี้คือใส่ของได้2ด้านนะคะแล้วก็มีสาย เหมือนเดิม เราเป็นคนที่แบบเก็บ ของแบบทุกอย่างมันต้องอยู่ด้วยเนี่ยเราก็จะมีสายอันนี้นะคะ เกี่ยวสองข้างฉะนั้นมันก็คือสามารถถือแบบนี้ได้แล้วก็เกี่ยวเป็นสายได้ก็จะเป็น hermes มันก็จะห้อยอันนี้ไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วใบนี้เนี่ย ขนาดเล็กอะเล็กสุด25นะคะคือ มันเป็นอะไรที่แบบ ความรู้สึก คือผู้หญิงทุกคนมองว่ามันจะต้องแบบขอมีสักใบหนึ่งเหอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะสักใบหนึ่งซึ่งอันนี้มดไม่ได้ซื้อมือหนึ่งนะมดซื้อที่เป็นมือสองจากญี่ปุ่นนะคะอ่ะแล้วก็อันนี้ชอบตรงที่ว่ามันคือ มันสามารถบานแบบมดใส่ทุกอย่างตุงอย่างเงี้ยได้แบบไปเลยแล้วก็มดเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบรักษาของหรือแบบว่าต้องแบบเฮ้ยแบบอยู่อย่างนี้หรือแบบคุมอะไรมากมายนะคะอันนี้ใส่มาหมดแล้วนะทั้งขวดนมผ้าอ้อมฟีนคือทุกอย่างที่ในชีวิตเราต้องใช้วางกับพื้นอะไรก็ใช้หมดแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราวางกับพื้นนะถ้าวัสดุมันดีจริงๆมันก็จะไม่ได้เป็นอะไรมากมันก็จะมีแบบ รอยของมันนิดหน่อยแต่แบบ คิดดูดิอันนี้แบบใช้บ่อยจริงๆแต่มันไม่ได้เป็นไรแล้วก็ถ้าข้างใน มันจะมีอันเนี้ย อันนี้เป็นแบรนด์ชื่อ Bring It Back นะคะ ของรุ่นพี่ คือเป็นรุ่นพี่สตรีวิทย์แล้วก็ส่งมาให้นะแล้วก็เฮ้ยมันดีมันตรงก็คือมันใส่ของแบบแยกอะไรของมันได้ดีนะเพราะว่าถ้าไม่งั้นจริงๆอ่ะ Birkin ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นแค่อย่างเงี้ยมีลูกอมทิ้งอยู่ในนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ซึ่งบางทีโยนทุกอย่างไปมันอาจจะแบบเฮ้ยหยิบยากก็จะยัดเจ้าตัวนี้ไปนะคะซึ่งมันก็ทำให้ชีวิตง่ายดีแล้วมันก็ยังเป็นทรงอยู่ด้วยนะ Bottega นะคะ Bottega เป็นแบรนด์ที่ก็เป็น high brand เหมือนกันเป็นระดับเดียวกับเราเหล่านี้ ที่มดใช้นะคะ มดชอบความที่มันเป็นหนังแล้วมันสาน คือแล้วงานเขาดีมากงานแบบ งานดีมากจริงๆแล้วอันนี้มันดูแบบวินเทจอะความรู้สึกคือแบบเฮ้ยโอเคอะ คือบางทีเราซื้อ กระเป๋าแบบตามความรู้สึกว่าเราชอบเราต้องเราชอบนะคะไม่ค่อยได้ซื้อตามที่รู้สึกว่าเฮ้ยกระแสว่าเฮ้ยมันต้องมีอันนี้หรือมันต้องมีอันนี้แต่ว่าเป็นแบบเฮ้ยเราชอบนะคะ อ่ะแล้วก็อันนี้เปิดมันจะมี3ช่องอันนี้ก็จะยัดกระดาษไว้อันนี้ ช่วงที่ซื้อมาใหม่ๆก็ใช้ทุกวันจนแบบ เราก็หยุด พักมันไปก่อนเดี๋ยวมันจะพังนะคะอ่ะแล้วก็จะมีสาย หัวมันชอบมากเลยอะ เนี่ย มันดูวินเทจเนาะ มันก็จะเข้ากันแล้วก็ฉะนั้นมันก็จะสามารถถือแบบเป็นกระเป๋าอย่างนี้ได้และถืออย่างนี้ได้บางคนแซวว่าแบบพี่มอสมันเหมือนกระเป๋าสานคุณยายสมัยก่อนแต่เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันดีอ่ะคือมันเท่อะแล้วมันเป็นสีที่แบบเท่นะอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็จัดไป นะอันนี้ก็คือ Chanel อันนี้มันเป็นรุ่นแบบเป็นคลาสสิกอะเป็น backpack ที่มันเป็นคลาสสิกเวลาเก็บมันก็จะมีผ้าอันนี้ของเขาเก็บไว้นะคะ คืออันนี้เป็นหนังแกะนะซึ่ง มดยังไม่เคยมี Chanel ที่มันเป็นหนังแกะมดจะมีคาเวียร์แล้วก็มีหนังนู่นหนังนี่หนังนี่อะไรแต่ว่าหนังเนี้ยยังไม่เคยมีก็เลยพอซื้อเป็น backpack ก็รู้สึกว่าเฮ้ย ต้องเอาหนังนี้แหละแล้วก็เป็นฮาร์ดแวร์ที่เป็นสีทองอย่างนี้รู้สึกว่ามัน เข้ากันที่สุดแล้วนะคะอันนี้เนี่ยใส่ได้ทุกอย่างพาไปโอ้ไปฮ่องกง ญี่ปุ่น คือไปกับเราเยอะอะไปแบบไปเยอะเลยเพราะว่าคือข้างในมันจะเป็นกวงๆแบบนี้นะคะยัดทุกอย่างลงไปแล้วก็มันไม่ได้หายากอะมดว่ามันโอเคแล้วก็มันก็ยังเป็นทรงของมันนะ แต่ว่า เวลาสะพายเนี่ยก็คือสองข้างแบบนี้หรือแบบ จะถือเป็นอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันฉะนั้นมันก็จะเป็นเหมือนแบบ2ฟังก์ชันให้เรานะคะอันนี้ได้มาจากในสุวรรณภูมินะคะใน Duty Free นะ King Power ของเรานั่นเองเป็นของ Gucci คือแบบเห็นปุ๊บคือแบบ ต้องเป็นของฉันอะ ที่จะบอกอีกอย่างหนึ่งคือมันจริงๆมันใช้สิทธิ์วันเกิดได้ แล้วมดอะตอนแรกที่มดซื้อของที่รางน้ำใช่ป่ะ ก็บอกว่าเฮ้ยใช้ 30% แล้วมันจะสามารถไปใช้ 25% ในสุวรรณภูมิได้ใช่ป่ะเราก็คิดว่าเฮ้ยมันได้แน่นอนปรากฏว่า คือมันมีการตัดวันที่แบบประหลาดประหลาดนิดนึงอ่ะมันเลยทำให้เราคลาดไปแต่ก็ไม่เป็นไรก็คือยังไงก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้แล้วมันก็ ต้องเป็นของเรา <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อของที่รางน้ำเสร็จใช่ป่ะแล้วมันได้ 30% นั้นไอ้ birthday มันคืนไว้อยู่ในบัตรเราอะแล้วเรามาที่สุวรรณภูมิมันจะได้ลด 25% แล้วเราเอาเงินที่มันเป็น 30% นั้นอะมาใช้ซื้อเนี่ยโคตรถูกเลยมันจะถูกมากคิดนี่คำนวณลองคำนวณดูมันจะแบบเฮ้ยราคาแบบ ถูกมากจริงๆอ่ะก็อันนี้คือต้องมีค่ะตอนแรกดูแล้วเราแบบว่า ซื้อไว้เก็บไว้ให้มอร์ฟีนละกันมันไอ้นี่ มดชอบตรงข้างในด้วย ข้างในมันก็เป็นหนังเพราะว่าบางแบรนด์เนี่ยข้างในเป็นผ้าถูกปะอย่าง Chanel เนี่ยข้างนอกเป็นหนังข้างในเป็นผ้า หลายๆแบรนด์เลยแหละแต่ว่าอันเนี้ยข้างในเป็นหนังนุ่มมากคือเป็นหนังแบบนุ่มๆแบบเอามือล้วงไปแล้วแบบเฮ้ยนุ่มมือเฮ้ยแบบ หยิบแล้วแบบฉันนุ่มมืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในส่วนของอันนี้ในช่องนี้ก็คือ ใส่ของได้เยอะเหมือนกันนะแล้วก็จะมีแบ่งเป็นแบบใส่มือถือใส่อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันคือกระเป๋าไอ้ YU อ่ะนึกออกใช่ไหม ถ้านึกว่าเฮ้ยใครใช้พลอยนะคะน้องพลอยเชอร์มานที่น้องพลอยใช้แบบคนแรกๆเลยอ่ะหลังจากนั้นมันก็จะเห็นมาเรื่อยๆแล้วก็อันนี้ ส่วนใหญ่จะใช้ใส่ไปแบบชีวิตประจำวันแบบอย่างเงี้ยแบบ ที่บางทีก็ไม่ได้ถ่ายลงให้ดูนะคะแบบออกไปกินข้าวกับฟิงออกไปซื้อของออกไปวิลล่าออกไปช้อปปิ้งออกไปอะไรที่มันเกี่ยวกับแบบอยู่กับครอบครัวซะเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาไปทะเลอะไรแบบเนี้ยก็จะอย่างเงี้ยคือโยนทุกอย่างใส่ลงไปไม่รู้สึกเสียดายแล้วก็อันนี้สีมันเจ็บมากจริงเขาทำมาเยอะมากนะแนะนำว่าถ้าใครจะซื้อวายูกระเป๋าวายูแบบเนี้ยก็เลือกซื้อที่มัน เขาเรียกอะไรที่มันเขาบอกว่าไหม10สีอะไร7สี10สีอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะได้เยอะแบบนี้แล้วมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มในการที่แบบจะซื้อมาใช้นะคะเพราะว่าไอ้ไหมสีน้อยๆเพราะว่ามันธรรมดาทั่วไปนะแล้วก็ลองเลือกร้านดีๆโอเค อ่ะก็หมดแล้วนี่ก็จะเป็นกระเป๋าที่แบบสับเปลี่ยนใช้อยู่ช่วงนี้นะคะส่วนใหญ่จะถามว่าเฮ้ยกระเป๋าใช้อะไรกระเป๋ามันเป็นยังไงคือแล้วด้วยอายุมดนะ มัน อีกปีหน้าก็แบบ40แล้วนะคะฉะนั้นการที่เราใช้กระเป๋าเหล่านี้มันไม่ใช่ว่าแบบจะมาอวดหรือใดๆเพียงแต่ว่า มันก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งของมดนะคะ สังเกตว่ามดเป็นคนชอบใช้กระเป๋าที่มันเป็นแบรนด์ที่มันมีราคาแล้ว ถ้าวันหนึ่งเราต้องขายไม่รู้ยังไงคือจะคิดแบบนี้ถ้าวันหนึ่งเราต้องขายมันจะสามารถขายได้และอีกอย่างหนึ่งกระเป๋าที่เขาบอกนะการลงทุนน่าจะเคยเห็นกันที่แชร์กันนะคะลงทุนซื้อกระเป๋าดีกว่าซื้อทองเพราะว่าทองอ่ะมันก็จะขึ้นกึกกึกของมันใช่ป่ะแต่กระเป๋าแบบถ้าเป็น hermes หรือ Chanel เนี่ยมันจะขึ้นทุกปีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีการลดลงนะไม่มีการหยุดด้วยนะคะไอ้พวกที่เป็นรุ่นคลาสสิกรุ่นที่แบบว่า มีตลอดกาลอ่ะฉะนั้นเวลาถ้ามนจะแนะนำน้องๆนะคะหรือแบบเพื่อนๆหรือใครที่แบบอายุเท่ากัน ถ้าเราเก็บเงินสักก้อนหนึ่งแล้วเราซื้อกระเป๋าที่แบบดีๆเลยที่มันเป็นแบรนด์เลยเนี่ย แล้วมันใช้ไปได้อีก10ปีโดยที่มันก็ไม่พังอ่ะกับที่เราแบบสับเงินย่อยๆแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บซื้อมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ต้องเปลี่ยนพังแล้วต้องเปลี่ยนหมดว่าแบบซื้อดีๆไปสักใบมีไว้อะไรเงี้ยมันก็ไม่เสียหายนะคะก็ยังไงถ้าเกิดว่าบ้านเสร็จแล้วย้ายของไปที่บ้านใหม่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะรวมอีกรอบนึงนะคะโอเคแล้วก็อะไรอยู่ในกระเป๋าหมดเดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ